โอเคครับก็กราบสวัสดีกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับผมแหมศูนย์ Yamaha Rider ขับเกษตรนวมินทร์นะครับผม วันนี้เราก็ จะมา รีวิวแล้วกันนะครับ รถคันหนึ่งนะครับเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับผม ในยามาฮ่านี่แหละฮะแบรนด์ยามาฮ่า อ่าคิดสงสัยกันไหมครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรป่ะมาดูกัน ชึบนี่ r1M นะครับผม r1M ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันอ่ะพี่แดงครับ เชิญแขกรับเชิญนะครับผมพี่แดงมิสทีนนะครับผม
เชิญอีกแล้วครับ รถผมเองครับทุกคน
อ่า <laughs> อ่ะ
เจ้าของมันไม่ยอมออกมาพูดครับ
อ่าเจ้าของไม่ยอมฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องให้เป็นพี่แดงเป็นคนแนะนำเลยแล้วกัน
ใช่ผมเป็นเจ้าของรถเองครับ
เออ
<coughs> อยากรู้อะไรถามเลยครับ
อยากรู้นะฮะก็
ใช่ เดี๋ยวผมมั่วเอง
คันนี้เป็น r1M นะครับพี่แดง
r1M ครับปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหม นี่เป็นไงโอ้
อ่ะเนี่ยรู้รู้รู้
ปี สองพันสิบเจ็ด ครับตัวนี้ r1M นะครับ
อ่า
สิ่งที่แตกต่างกับตัวปัจจุบันก็คือไม่มี quickshift อ่า นี่ต้องมาใส่เองมาใส่เพิ่มไหม
เอ้าไม่มี quickshift เหรอ
ไม่มี quickshift ไม่มี แต่มันไม่ up down มันแค่
อ๋อมีแค่อัพ
มันไม่ up down มี up อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อต่อเพิ่งรู้เนี่ยว่าไม่ไม่มีดาว
เออใช่ นี่ต้องมาซื้อใส่เพิ่มใช่ไหมอ่านะ
อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันคุยมาพูดแทนมันทำไม
อ่ะ <laughs> อ่ะของแต่ง
อ่ะของแต่งไล่กันเลยดีกว่า
ดูของแต่ง ไล่จากด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเลย ปั๊มบนครับ
อ่าโลโก้แดง
แหม Brembo โลโก้แดง
โลโก้แดงโลโก้แดง
glossy ไหมตัวนี้ glossy ป่ะ glossy ด้วยอ่า
อ๋อซี่ด้วยอ๋อ
ราคาอะไรราคาอะไร สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเท่าไหร่ไม้ใกล้ดิ
อ่า
สองหมื่นเท่าไหร่ สองหมื่นหกได้ครับ สองหมื่นหกอ่าได้
อันนี้อันนี้ราคาเมียรู้ไหมหรือว่าไง
ก็เมียมายืนอยู่ข้างหลังก็เลยเหลือสองหมื่นหก
อ๋อ
ถ้าซื้อมือหนึ่งก็หกหมื่นห้านะครับ อ่าด้านซ้าย ด้านซ้ายเป็นปั๊มคลัชของ
ด้านซ้าย
ที ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะใช่
อา
เอ้ยเป็นไง่ บอกแล้วกูเจ้าของรถ
ทีดับเบิลยูเอ็ม
ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เป็นก้านอิตาลี อ่าแท้ปะเนี่ย
เออ
ไหนครับบอส
เท่าไหร่ครับ
อ่าสามพันสี่
สามพันสี่ราคาเมียรู้สามพันสี่อีกแล้วนะครับ
<laughs>
ราคาราคาเมียรู้สามพันสี่ครับ
นี่ด้านหน้าด้วยอ่ะชิว
อ่า ชิวหน้าชิวหน้าของ เอ็ม อาร์ เออ่า
เอ็ม อาร์เอ
ชิ้นนี้ smoke ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย อ่า
อ่ารู้รู้
ไงอาจจะบอกเมียสักพันสี่อะไรอย่างงี้
<laughs>
อุดกระจกฮะ Lightech ครับ
อ่าไลเทคอ่า
Lightech พวกนี้ก็สองพันเก้าอ่ะเมียบอกเมียอะไร ห้าร้อยประมาณห้าร้อยค่ากระจกห้าสิบนะครับ
อร่อย
อ่าแล้วก็หมุดทองไล่หมุดทองนะนี่ไล่หมุดทองนะครับ
เออ ลังทองลังทอง
อ่าด้านล่างบ้างด้านล่าง อันนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับปั๊มเดิมเพราะว่าปั๊มเดิม
อ่าด้านล่าง ปั๊มเดิม
r1 ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกสูบแบบไทเทเนียมโอ้โห
โอ้โห
ทนความร้อนสูง
อือหือ
น้ำหนักเบา คลายความร้อนเร็ว
อืม ถ้าธรรมดามันเป็นอะไรอ่ะพี่แดง
ถ้าธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแบบอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ปกติ ก็แต่ตัวธรรมดาก็เป็นในนี่ ตัวธรรมดา r1 ก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน แต่ว่าปั๊มรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันอยู่ในหลายรุ่นไง
อ๋อ
อยู่ใน
ครับ
T-Max ก็อยู่ เอ็ม ทีศูนย์
อ๋อ
เก้า ก็อยู่ อ่าแต่ลูกสูบไทเทเนียมจะมีใน
อ๋อ
r1 เท่านั้น
แนว อาร์
นะครับ
วัน
รวมถึงอ่าโช้คหน้า Öhlins ตัวนี้ติดรถมา
เออร์ลิน อ่าสีทองมันสวยนะพี่แดงนะ
อ่าปรับไฟฟ้านะตัวนี้ ปรับไฟฟ้านะครับ
อืมปรับไฟฟ้า
สามารถเข้าไปปรับที่หน้าจอได้เลย
อ่า
อ่า ไม่ต้องเอามือมาขัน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 
ปรับมันปรับละเอียดได้ไหมพี่แดงรู้ไหม
นี่เข้าไปปรับหน้าจอ ฮะ ปรับละเอียดได้ไหม
อ่า
ปรับได้ มันจะมีฟังก์ชันออกมาเยอะเลยใช่ไหมเออ
เพราะว่าอย่างอย่างของ เอส พันต่อเนี่ยมันจะปรับแค่ความหนืดของโช้ค
เฮ้ยอย่าไปเทียบในของกระจอก ปรับใช่ไหมมีฟังก์ชันมีหลายตัวใช่ไหม
<laughs>
ใช่มีหลายตัว
หรือปรับแค่หนึ่งอย่างเดียว
เอ่อละเอียดเลยฮะ
ละเอียดเลยครับ
อ๋อละเอียดเลยโอ
ปรับละเอียด้เลยตำนานเนี่ยตำนาน
ตำนานนะ
อ่ะ ถัดมาครับเนี่ยจาน
<laughs> จาน
จานเดิมครับไปทาสีใช่ไหมเนี่ยกูรู้ยันจานเดิมไปทาสีคิดดูดิ
จะ
เนี่ยดูออกเลย
จะจานเดินนี่ของของอะไรใช่เบมโบไหม
จานเดิมนี่เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่แบมโบ้
เอสพันอะเบมโบนะ
เหรอก็เลือกก็เลือกเอสพันดิ
ขิงขิงก่อน ขิงก่อน
เออไม่ซื้อเอสพันดิไหม เออ
<laughs> อะไรอีกอะไรอีกพี่แดง
อ่ะ กันล้มล้อหน้าครับอีโวเทค
อีโวเทคอ๋อ
นี่นี่ดูความเทพนะ
อ่ะ
จับนี่รู้เลยก๊อปไอ้สัส
คืออะไร เออ
What the fuck ใช่ไหม
ไม่ก๊อปพี่
ไม่ก๊อปเหรอเฮ้ยมึงโดนเขาหลอกแล้ว
ใช่
มันต้องเป็นงานยางอันนี้มันงานพลาสติกแข็ง
อ้าว อ้าว
มึงโดนเขาหลอกแล้วเนี่ยของก๊อป
อะไรเนี่ย
นี่ถ้าเป็นงานแท้นี่อันนี้ก็ก๊อป
<laughs> อ้าว
มันต้องเป็นยาง
อ้าว
อันนี้เป็นพลาสติกแข็ง
เอาเร็ว
เอาแล้ว มึงโดนเขาต้มแล้วไอ้ดัต
<laughs>
เจ้าของรถมึง เนี่ย
หน้ากลางหลังด้วย
งานเนี่ยชัดเลยก๊อปงานเนี่ยชัดเลยก๊อป กูโดนมาแล้ว กูก็ซื้อของก๊อปราคาแท้มาเหมือนกัน กูเลยรู้
เออ
ของแท้ถ้าของแท้มันจะเป็นหนังเนืดเนืด
อ้าว อืม
เนืดเลย
มันจะมีกันลื่น
ไม่ไม่มันจะเป็นเนื้อเนื้อตัวเนี้ย มันจะเป็นยางเนืดๆเลย มันจะไม่ใช่พลาสติกแบบนี้
อืม
มันจะเป็นสัมผัสแบบกันลื่นหน่อย
เอ อ อันนี้มันเป็นนี่ มันเป็นพลาสติกแข็ง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เออ นี่เจ้าของรถเพิ่งรู้ว่าโดนต้มมาเนี่ย
เออ
นะครับ อ่ะ ของก๊อปก็ประมาณอ่ะพันกว่าบาท
อ่ะ อ่าพันกว่าบาท
อืม
ไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยเนี่ย
มีอะไรเฮ้ยยางยางข้ามยางไม่
เอายางเอายาง
ยางนี่เปลี่ยนใหม่นะ
เอลี่ลอโซ่
เดียโบรลอโซ่โฟ
ซี อ่า
ซึ่งเป็นยางปีใหม่ล่าสุดของปีนี้เลย
อ่าใหม่ล่าสัตว์เลย
นะครับ คู่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
อ๋อ
บอกเมียก็ประมาณข้างละสองพันห้า
สองพันห้าโอเค
ชุดนี้ก็ประมาณห้าพันเผื่อยางเก่าไปจ่ายเพิ่มแค่ห้าร้อยอะไรอย่างงี้
เทิร์นเทิร์นเทิร์นด้วยฮะ
เออใช่ หน้าซีดแล้ว
อะไร
จุกลมจุกลมก็มีนะ จุกลมของแต่งนะ
อ่ะสีทองทองนะ
อ่า
อ่าทองทอง
เท่าไหร่เท่าไหร่จุกลม สามร้อย
ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันเนี่ยนะสองข้างก็หกร้อยแล้วไม่ถึงพันจริงๆแต่ถ้าเมียรู้บอกเมียเท่าไหร่ยี่สิบบาทเขาแถมมาเปลี่ยนยางเขาแถมมา
ไม่นะ นี่สวย
ได้ก็เออยางเขาแถมมา
เออ นะครับ
อะไรอีกอ่ะ
อ่ะด้านหน้าก็หมดแล้วประมาณนี้
อ่ามีการแฮนด์นะ
อ่ะไล่มาการ์ดแฮนด์บ้าง
การแฮนด์
การ์ดแฮนด์นี่เป็นของงานของ
เรโวชั่น
Revolution
อ่าเรโวชั่น
เท่าไหร่นี้ นี่งานซี
จำไม่ได้
เอ็น ซีนะ
จำไม่ได้ดิ
งาน ซี เอ็น ซี นะ
ไม่ถึงสามพันแล้วมั้ง
ไม่ถึงสามพันนะครับ
อืม
นี่ไม่ถึงสามพัน หมายถึงบอกเมียไม่ถึงสามพัน ใช่ไหม
<laughs>
อ่ามาต่อมาครับ เป็นงานคาร์บอนบ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่
คาร์บอนนะครับคาร์บอนแปะที่แผงคอ
อ่า
อ่า แล้วก็คาร์บอนแปะถังคาร์บอนอันนี้เป็นครอบใช่ไหม
ครอบเลย
ใช่ชอบเลยครับ
ครอบแล้วก็เสริมโหนกอันนี้เสริมโหนกป่ะ
อ่า
อันนี้ประมาณเท่าไหร่สี่พันห้า
สี่พันห้า
สี่พันห้า
อ่า
แล้วชิ้นเนี่ย
ที่นี่ประมาณพันสองอ่ะ
พันสองแล้วเนี่ย
สอง
อันนี้หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้เออไล่น็อตทองละคันไล่น็อตทองละคันนี้เท่าไหร่เนี่ยทุกจุดเลยเนี่ย
ตัวละร้อยกว่ามันโปโบอ่ะพี่
ตัวร้อยกว่าบาทนี่โปโบเหรอ
โอ้โปโบใช่เนี่ยดูมันมีมันจะมีเขียนอยู่
ทั้งคันอ่ะทั้งคันเท่าไหร่ทั้งคันเท่าไหร่โดนไปเท่าไหร่
อ๋อ มันจะเขียนอยู่นะว่าโปโบนะ
ทั้งคันโดนไปเท่าไหร่
สี่พันกว่าบาทพี่
อ่าไม่โฟกัสว่ะ
สี่พันกว่าบาทอ่าไล่เบาอ่ะ เป็นไทเทป่ะ
อ๋อ แต่เป็นโปโบโปโบครับโปโบ
อลูมิเนียมเหรอ
อ่าไปดูฝั่งนี้
ใช่
ไม่เป็นสนิมมากเลยอ่า
เอาไม่โฟกัสอีกกล้องโอเคอ่ะ
มันจะมีเนี่ยมันจะมีตาเขียนเลย
อ่าโบโบเลยอ่า
อ่ามันจะเขียนโปโบขาวๆนะฮะ
อ่ะ
อะไรต่อ
กันล้มนะครับทั้งชุดเลย Evotech หน้ากลางหลัง
อันนี้ก็แคะกาดแข้ง
กาดแข้งของอะไรนี้
กาดแข้งของอะไร
จิ
ของนอกอะพี่เนี่ยของนอก
อ่านี่ของนอกเท่าไหร่
ได้จี บี อ่ะ
ได้มามือสอง
เท่าไหร่อ่ะ
ได้มาสี่พันกว่าบาทมือสอง
สี่พันคู่ใช่ไหม
เพราะทรงนี้น่าจะเป็น จี บี อ่ะ
คู่หนึ่งรวมถึงนี่ด้วยข้างหน้านี่ด้วยทั้งชุดใช่ไหม
ได้สามชิ้นทั้ง
สี่พัน สามชิ้นนะทั้งหมดสี่พันกว่าบาท
อ่า
อ่า
แล้วก็อันนี้ ผ้าหุ้มครับผ้าหุ้มปั๊มอันนี้แหละแถมมายี่สิบบาท
อ่า
แถม
สี่สิบ
หกร้อยกว่าบาทพี่สองคู่อะหกร้อย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ของแท้เหรอ
หกร้อยเลยเหรอ
ใช่ของแท้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ที่แบบเขาเอาไว้ใส่แขนนะอ่าแต่เรามาหุ้มปั๊ม
ใช่เอาไว้ใส่แขน
ผมพับเบรก
เบรก เยี่ยมไปเลย อันนี้เป็นคาร์บอนแท้ป่ะ
ไม่ครับ
อันนี้แปะเอง
อ่าสติกเกอร์อ๋อส
แต่เอง
อันนี้อันนี้แปะเองอันนี้แปะเองครับ
ติกเกอร์
ให้มันดู ตรงดี
นี่
เนี่ย
ตัวท็อปของ Öhlins R1
โอ้โห
นะครับ ที ที เอ็กซ์ เบิกใหม่ เบิกใหม่น่าจะมี เจ็ดแปดหมื่นป่ะวะจำไม่ได้
อืม
เบิกใหม่อะไรนะจำได้ไหม
หกหกห้า
หกห้าหกหมื่นห้า
หมื่นห้า
นะครับ ถ้าไม่ไฟฟ้าก็สี่ห้า
เอออันนี้แถมมาเลยนะแถมติดรถมาเลยนี่ไฟฟ้านะ
ใช่ครับไฟฟ้า
ไฟฟ้าปรับจากหน้าจอได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เอสพันไม่รู้ปรับได้หรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ปรับ
ปรับได้ปรับได้
ปรับหน้า หน้าจอได้นะ
ปรับได้
จากหน้าจอเลยนะ
ใช่
อ่าโอเคโอเค
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็ปรับได้ก็ได้
<laughs>
อ่ะมาท่อกันบ้าง
อ่าคาบูวิก
ท่อ Akrapovic เขาเรียกว่า จี พี จริงๆแล้วมันชื่อว่า จี พี
อ่า
นะแต่เราชอบไปเรียกกันปลายดาบปลายดาบนั่นแหละแล้วก็ตัวเนี้ย
ลายดาบ เดี๋ยวค่อยฟังท้ายคลิปท้ายคลิป
ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปากโตเพราะว่ามันจะมีสองเจนนะ
อ๋อ โหดูดิโคตรใหญ่เลย
จีพี อ่ะ อันนี้มันจะเป็นรูใหญ่ แต่ถ้าเป็น จี พี รุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีฝาครอบอีกทีนึง
อ่า
รูมันจะเล็กลงนะอันนี้เป็นเรียกว่าปากโตรุ่นแรกเขาเรียกว่ารุ่นปากโต
แต่ถ้าเป็นรถรถเล็กก็คอลีดคอลีด
ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาเรียกปลายดาบไปเฉย
<laughs> อ่า
นะครับหรือชื่อรุ่นจริงมันชื่อ จี พี
จี พี
อ่า
เนี่ยต่อเพิ่งเห็นเนี่ยล้อแม็กเขาเขียน r1M ด้วย
อ่ามีสกรีน r1M ด้วย อ่าไม่ธรรมดานะครับ
เออ สวยสวยสวย
แล้วก็อ่าท้ายมีไฟเลี้ยว
อ่า
ไฟเลี้ยวแปะ แอล อี ดี แปะนะครับอันนี้ติดเองป่ะ
แปะ
อันนี้ติดเองป่ะ
นะพี่เจงครับผม
เท่าไหร่เท่าไหร่นี้
เก้าร้อย
อ่าเก้าร้อยกว่าบาท
เก้าร้อยเก้าร้อยโอเค
เก้าร้อยกว่าบาทเอ้ยเมียบอกวันนั้นสามร้อยกว่าบาทด้วย
เองเอง
ไม่มีอุดท้ายเหรอ
ใช้ได้
ไม่มีอุดท้าย
ไม่มีครับ
อ่าใครขายอยู่นะครับติดต่อได้นะครับใครขายอยู่นะอุดท้ายจิเลตหรืออะไรก็ไลท์เทคก็ได้นะติดต่อมานะไม่มีอุดท้ายนะครับ อ่า
มีอะไรอีก
ปกล่างก็ไม่มีเนาะ
ยังปกเดิมอยู่
อ่าโอเค อ่าก็จะประมาณนี้ของแต่งประมาณทั้งคันก็ราวๆสองแสนแปด
อ่า
ถึงไหมไม่ถึง ขับมากี่ปีแล้วครับคันนี้
ขับมาปีกว่ากว่ากับสองปีแล้วครับ
ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับขับวันนี้เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ขับรถรุ่นอะไรอยู่
เป็นเก้าร้อยครับผม
ใส่เก้าร้อย แล้วทำไมถึงเปลี่ยน
เบื่อ naked แล้วอยากมาลองสปอร์ตดูบ้าง
อยากมาสายหมอบบ้างอันนี้เป็นสปอร์ตคันแรกเลยป่ะ
ใช่ ตอนแรกเลยครับ
อ่าแล้วเปลี่ยนจาก naked เนี่ยสบายๆขี่หล่อๆมาสายหมอบบ้างสายปวดหลังบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้าง
มันก็คนละ feel ฮะ
คนละ feel กัน
อืม
ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบครับชอบ
ชอบชอบที่ปวดหลังมากขึ้น
คุณถ้าขี่ไปนานๆมันก็เราเราก็ชินไปเรื่อยๆพี่อ่า
อ๋อเริ่มชินเลยนะ แล้วความเร็วคันนี้เคยอัดสูงสุดไหม
เคยสองสองหกได้ไหม
สองหกได้ไปได้อีกไหมรถ
นิ่งครับ
รถรถไปได้อีกไหมหรือตันแล้วหมดแล้ว
ยังครับยัง
แต่เราไม่ไปแล้วเราพอแค่นี้ดีกว่า
มันถนนที่กรุงเทพมันไม่มี
อ๋อถนนไม่มีแล้วไม่ไม่มีให้วิ่งนะครับเออไม่มีให้วิ่งแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ ไม่ต้องไปสุวรรณภูมิ
อ่าต้องสุวรรณภูมิละ
อ่า
อ่าก็ถ้าตำรวจท่านไหนดูอยู่ก็รอดักจับมันได้นะครับหลังจากนี้มันอาจจะไปลองสองเก้าเก้าที่สุวรรณภูมินะตอนนี้มาอันนี้ซื้อเป็นมือหนึ่งหรือมือสองมาเลยอันนี้
<laughs>
มือสองครับผม
เป็นมือสองเนาะปีสองพันสิบเจ็ด รถแล้วซื้อซื้อมาตอนไหน
นี่มาปีที่แล้วอ่ะพี่
ปีแล้วก็ประมาณซื้อมาได้ประมาณปีหนึ่ง ตอนตอนนั้นซื้อรถก็จะอยู่มาสี่ปีเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ครับ อ่า เขาบอกเจ้าของบอกว่าสี่หกสี่
หกแสนสี่อ่าหกแสนสี่ของแต่งนี้ได้มาอย่างนี้เลยไหม
ไม่ครับไม่
อ๋อก็เป็นบางชิ้น
ใช่
เราซื้ออะไรเพิ่มอีก
ก็พวกปั๊มพวก
อ๋อปั๊มนี่มาซื้อเองเหรอ
ใช่ครับปั๊มก็
ปั๊มท่อ มือคลัตช์
มือคัดมาแล้ว
เอามาแล้วแล้วท่อท่อด้วย
ก็ด้วยครับ
ท่อตัวเองนะครับ อ่าทั้งหมดก็ตัดรายการพวกนี้ออกไปได้มาหกแสนสี่ ซึ่งรถเนี่ยออกห้างใหม่ก็ประมาณตอนนั้นล้านหนึ่งเนาะ
ได้ครับร้าน
อ่าประมาณล้านหนึ่งเพราะตอนนี้มันล้านสองราคามันขึ้นนะครับตอนนั้น มือหนึ่งล้านหนึ่งเราซื้อมาหกแสนสี่โอ้โห เราไปเกือบครึ่งนะ
เรา ใช่คุ้มด้วยก็คือไม่ สามพันกว่าโลอ่ะพี่
ได้ไหมแค่สามพันกว่าเองเอ
รถใช่รถจอดรถบ้านใช่
อคุ้มมาก คุ้มมากคุ้มมากคันนี้นะครับอ่ะต่อไปนี้ก็นี่เจ้าของครับขอบคุณน้องดัตด้วยครับสมาชิกในกลุ่ม Overfriend นะครับก็ฝากด้วยใครเห็นตามเส้นรามอินทราหรืออะไรไงก็
ครับ อย่าตีหัวแล้วกันนะ
ฝากเคลี้ยงฝากอะไรด้วยนะครับทักทายนะครับเรียกไม่จอดก็พยายามทักทายกัน
อ่า
โอเค
อ่ะอ่ะดูดูสตาร์ทฟังเสียงก่อนนะ
แล้ว อ่าตาฟังเสียงหน่อยตาฟังเสียงหน่อย
ตัว
อ่าให้เจ้าของสตาร์ทให้เจ้าของสตาร์ท
โอเคอ่ะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไมค์ ก็จะประมาณนี้แหละฮะอะไรนะเอาไว้จบจบคลิปอะกูพูดต่อไม่ได้กูไม่ได้ยินอะไรแล้วตอนนี้
ไป
อ่ะปิดคลิปสิครับเจ้าของช่อง
โอเคครับ
จะเอาอีกเหรอจะเอาอีกรอบเหรอ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T N T Rider ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนครับ ไป พี่แดง
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.